ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องหญิงทำ Smoothie นะคะ ให้ท่านทูตนะคะ น้องหญิงใส่อะไรบ้างวันนี้นะคะ เคลค่ะ น้องหญิงเอามาจากบ้านค่ะ แล้วก็มะม่วงค่ะ มะม่วงแช่แข็งนะคะ แล้วก็บีทรูทค่ะ แล้วก็มะพร้าวแผ่นอบแห้ง แล้วก็แตงกวาค่ะ อันนี้เป็นลูกพีช ลูกพีชกำลังออก แล้วก็มีแคนตาลูปสีขาวนะคะ แล้วก็ คีนัวน้ำตาลค่ะ แล้วก็ส้ม องุ่นเขียวองุ่นแดงองุ่นเขียวค่ะอะโวคาโด ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ แล้วก็ olive oil แล้วก็ apple cider vinegar ค่ะ แล้วก็กรีกโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ อันนี้คือส่วนผสม Smoothie นะ เป็น super healthy นะคะ ที่น้องหญิงทำให้ท่านทูตดื่มนะคะ ตอนเย็นค่ะเนี่ยค่ะ ช่วยในการขับถ่ายช่วยทำให้สุขภาพดีค่ะเนี่ยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เคลน้องหญิงปลูกเองค่ะ เอามาปั่นให้ท่านทูตค่ะ ขออนุญาตไปปั่น Smoothie ก่อนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ